สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาชมคอนโดมิเนียม ชื่อว่าคอนโดมิเนียม Living Place ศูนย์วิจัยหนึ่งค่ะสำหรับที่นี่นะคะต้องบอกว่าเดินทางได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เชื่อมต่อกับถนนหลายสายเลย ทั้งถนนรามคำแหง พระรามเก้าและศูนย์วิจัยค่ะสำหรับคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ก็น่าอยู่ค่ะเงียบสงบนะคะ แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัย ทั้งการเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ ติดตั้งทั่วทุกจุดของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษา อย่างเช่น มหาวิทยาลัยรามคำแหง อยู่ใกล้นะคะกับสิ่งอำนวยความสะดวกรอบข้างนี้มากมายเลย ทั้งนะคะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่างเช่น Tha Mall ค่ะ หรือว่าจะเป็น เทสโก้ โลตัส Big C ใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมนะคะ ที่เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็อยู่ในย่านของพระรามเก้า รามคำแหง หรือว่าศูนย์วิจัย เข้ามาชมในที่นี่ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวด้านบนจะเป็นยังไง ตามโบไปดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับห้องที่โบจะพามาชมกันนะคะ อยู่ชั้น สาม ค่ะ อาคาร สอง นะคะ ห้องเลขที่ สองศูนย์สี่ทับสองหก ค่ะ ด้านในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วเราก็เดินเข้ามาในห้องนี้นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับหนึ่งมุมค่ะ ที่คุณสามารถนะคะทำชั้นวางรองเท้านะคะ ตั้งตรงนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ มุมนี้ก็สามารถทำเป็นตู้โชว์ วางกระเป๋า วางของใช้ต่างๆได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะได้นะคะ เป็นแบบตู้โชว์ของสะสม มุมนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันค่ะ ข้างๆกันเลยนะคะ จะเป็นมุมห้องน้ำจะอยู่ฝั่งขวามือของตัวห้องค่ะ และเดี๋ยวโบจะพามาชมอีกหนึ่งมุมค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ มุมนี้แนะนำเลยนะคะ สามารถวางที่นอนขนาดใหญ่แบบขนาด หก ฟุต หรือว่า king size ได้เลยค่ะ และยังมีพื้นที่เหลือๆที่คุณสามารถวางเป็นโต๊ะทำงานนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมกันอีกหนึ่งมุมนะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามกับที่นอนคุณสามารถติดตั้งนะคะ เป็นทีวีติดผนัง และก็วางชั้นวางทีวี หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเพิ่มเติมได้ จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะทำงานมุมนี้ก็วางได้เหมือนกันค่ะและที่ติดกันเลยค่ะด้านนี้ แนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยนะคะ เป็นไซส์แบบขนาดสี่ที่นั่งก็ได้ และข้างๆกันค่ะ จะเป็นระเบียงที่คุณสามารถนะคะทำเป็นห้องครัวหรือว่าห้องซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้งสำหรับห้องน้ำด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง Living Place ศูนย์วิจัยหนึ่ง เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโฮมโปรพระรามเก้า ขับตรงไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม ขับชิดซ้ายไปอีก สามร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยศูนย์วิจัย สิบสี่ ขับตรงไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
และที่นี่ค่ะคอนโดมิเนียม Living Place ศูนย์วิจัยหนึ่งค่ะ ท่านไหนที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้เลยค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน อี พี หน้าเราจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ